สวัสดีครับสมาชิก Triple Z ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาสัมผัสอีกบรรยากาศระดับไฮโซหรูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นอีก channel หนึ่งของ Triple Z นะครับในเรื่องของการ ทำละครนะครับทำหนังนะครับ ภาพยนตร์ต่างๆนะครับ เป็นอีกรายหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดารานะครับ ศิลปินต่างๆนะครับ ภาพยนตร์เนี่ยครับก็จะโยงเข้ามากับ Triple Z นะครับในอนาคตนะซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นอีก ปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะเอื้อการเจริญเติบโตของ Triple Z อย่างก้าวกระโดดนะฮะซึ่งภาพบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างอลังการมากเลยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวดูนะครับภาพบรรยากาศของ Triple Z นะครับ
และไม่ต้องกังวลคุณไม่ต้องคิด เรานั้นพร้อมช่วยเหลือจากใจทุกอย่าง เราเป็นดังเหมือนครอบครัวจะเดินไปในเส้นทาง
ถ้าจะบอกอยู่ในวงการ เป็นธุรกิจสุดยอด เดี๋ยววันละบัตร
ส
วัสดีครับ ผมแซงปฎิวัติ เรืองศรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่ผมได้เปิดตัวธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจของผมนะครับ อันนี้เราเป็นในธุรกิจของละครนะครับ ผมอยากทำละครนะครับ รูปแบบใหม่ๆนะครับ โดยเอานักศึกษาหลายสถาบันมาเป็นผู้กำกับ นะครับ เพื่อให้เด็กเหล่านี้นะครับ ได้แสดงฝีมือนะครับ ซึ่งเขาไม่มีโอกาสนะครับ ได้แสดงฝีมือ แต่ที่นี่เรายินดีนะครับ ให้เขามาแสดงฝีมือ รวมถึงน้องๆทุกๆท่านด้วยนะครับ สักวันหนึ่งเราคงได้ร่วมงานกัน นี่คือธุรกิจใหม่ของ Triple Z ครับ
จะเดินไปในเส้นทาง
เมื่อไปฉายแล้วนะครับดู feedback นะครับ ดู feedback แล้วก็มีเราจะมีการโหวตนะครับว่าใครดีที่สุด นะครับใครดีที่สุดแล้วเราก็ค่อยเป็นผู้ชนะนะครับเมื่อเราได้ผู้ชนะแล้วเราก็จะมาตัดต่อเพิ่มเพื่อทำเป็นหนัง ฉายในโรงภาพยนตร์แต่อย่างวันนี้นะฮะ มันคือละครนะครับอย่าไปคาดหวังว่าเราจะต้องไปดู ละครเราในหนังซึ่งจะสมบูรณ์แบบแบบไม่ใช่นะครับเราทำเองละครทีวี นะครับ
จะถึงจุดเปลี่ยนทุกสิ่งที่คุณนั้นต้องการไม่ว่าสิ่งไหนเราก็พร้อมจะมีให้คุณทุ อยากมีแผนการที่ช่วยผลักดัน